ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับการขนานนามว่าเป็นปีแห่ง NFT สะท้อนจากปริมาณการซื้อขายบนแพลตฟอร์มขนาดใหญ่อย่าง OpenSea ที่เติบโตถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนล้านบาท ภายใน หนึ่ง ปี และราคาสุดอลังการหลักพันล้านบาทของสินทรัพย์ดิจิทัลนี้ ที่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจมันนักนะคะ แต่ก็อยากจะเข้ามาจับจอง เพราะหวังทำกำไรมหาศาลและกลายเป็นเศรษฐีในช่วงข้ามคืนบ้างแต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับ NFT ทำไมมันถึงกำลังเสื่อมมูลค่าลง หรือนี่ถึงคราวฟองสบู่แตกแล้ว คลิปนี้เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ NFT หรือ Non-Fungible Tokens คือนวัตกรรมในการแปลงไฟล์ดิจิทัลให้ขึ้นไปอยู่ในบล็อกเชน เพื่อให้สามารถยืนยันความเป็นหนึ่งเดียว และยืนยันความเป็นเจ้าของในไฟล์นั้นได้ ซึ่งผู้สร้างก็สามารถใช้ประโยชน์จากความเป็นหนึ่งเดียว ในการสร้างมูลค่าให้กับผลงานของตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเพลง หรือไฟล์ทั่วไป โดยผู้ซื้อก็จะได้กรรมสิทธิ์ในความเป็นเจ้าของไฟล์หนึ่งเดียวนั้นไปในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา NFT ได้รับความนิยมอย่างมากค่ะ แล้วก็มีหลายชิ้นที่ขายไปได้ในราคาหลักล้านบาท เนื่องจากความน่ารักและเรื่องราวของภาพ อย่างเช่นรูปไอคอนวาวของเด็กชายเบนยามินอาเมดวัย สิบสอง ปี ถูกประมูลไปในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ ห้าจุดสองเจ็ด ล้านบาท หรือทวิตแรกของแจ็คดอร์ซี่ ผู้ก่อตั้ง Twitter ก็ถูกซื้อไปในราคาที่สูงถึง สองจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าสิบ ล้านบาทค่ะ แต่ NFT ที่มีราคาอลังการเหนือใคร ต้องยกให้ Everyday the First five thousand Days ของ Beeple ซึ่งเป็นภาพที่รวบรวมผลงาน ห้าพัน ชิ้น ที่ศิลปินโพสต์ลงโซเชียลมีเดียมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งปิดประมูลไปที่ หกสิบเก้าจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งราคาที่เติบโตทะลุเพดานนี้ คริสเบอรอน ผู้บริหารองค์กรประเมินงานศิลปะในกรุงลอนดอน ก็ได้ออกมาอธิบายว่า NFT ที่มีราคาสูงเหล่านี้ถูกซื้อขายกันภายในหมู่เศรษฐีหน้าใหม่ ที่ร่ำรวยจากคริปโตเคอเรนซีในช่วงตลาดขาขึ้นที่ผ่านมา เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าจะเอาความร่ำรวยที่หาได้ไปทำอะไร และไม่มีความสนใจในการแปลงสินทรัพย์ดิจิทัลให้เป็นเงิน fiat จำนวนมากขนาดนั้น พวกเขาจึงเอาไปซื้อ NFT ค่ะ แล้วก็ทำให้ราคาของมันพุ่งสูงขึ้นมากในสายตาของคนทั่วไป และดึงดูดผู้คนเข้าไปในตลาดมากขึ้น เพราะหวังทำกำไร ทำให้ตลาด NFT ตกอยู่ในภาวะฟองสบู่จากราคาที่ถูกปั่นขึ้นมาด้วยกระแส ล่าสุด Deb Gamble แพลตฟอร์มด้านคริปโตเคอเรนซีได้ออกมาเผยรายงาน ฉบับล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เรื่อง Dead NFT The Evolving Landscape of the NFT Market หรือแปลไทยสั้นๆว่า NFT ที่ตายแล้ว โดยรายงานดังกล่าวพบว่า NFT จำนวน เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าตามตลาดอยู่ที่ศูนย์อีเธเรียม หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ นักสะสม NFT กำลังถือสิทธิ์ในการครอบครองไฟล์ดิจิทัลที่ไม่มีมูลค่าอะไรเลย รายงานฉบับนี้ยังเน้นย้ำอีกว่า ฟองสบู่ที่แตกของ NFT ในครั้งนี้ เป็นผลมาจากการเก็งกำไรอย่างบ้าคลั่งของผู้คน มากกว่าการประเมินศักยภาพที่แท้จริงของสินทรัพย์ดิจิทัล ประกอบกับการซื้อขายในราคาที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ ก็ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อจริงๆว่า NFT สามารถทำกำไรได้ ท้ายที่สุดเมื่อราคาขึ้นไปสูงเกินกว่าที่ใครจะซื้อไหว ฟองสบู่ก็แตกลงค่ะ และราคาของ NFT ก็เริ่มกลับคืนสู่มูลค่าที่แท้จริง ยกตัวอย่าง NFT สุดแหวกแต่โดนใจดาราฮอลลีวูดหลายคน คือ Bored Ape Yacht Club คอลเลกชันรูปลิงหน้าตาเบื่อหน่ายจำนวน หนึ่งหมื่น ภาพ ซึ่งเคยมีการซื้อขายที่ราคาสูงสุดถึงภาพละ สิบห้า ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ปัจจุบันคอลเลกชันนี้ก็ลดลงไปทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ซึ่งยังมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ และน่าจะเข้าใกล้มูลค่าที่แท้จริงในเร็วๆนี้ แม้ว่ารายงานของ Dave Gables จะชี้ว่าฟองสบู่ NFT นั้นแตกไปแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตลาด NFT จะหมดอนาคตไปเลยซะทีเดียว เพราะ community ของคริปโตเคอเรนซียังเชื่อมั่นว่า NFT จะสามารถพิสูจน์ตัวเองผ่านราคาตลาดได้ว่า สินทรัพย์ดิจิทัลชนิดนี้มีมูลค่าที่แท้จริง เนื่องจากคุณสมบัติในการยืนยันความเป็นหนึ่งเดียว และยืนยันความเป็นเจ้าของไฟล์ ซึ่งทำให้เราสามารถนำ NFT ไปใช้ประโยชน์ได้จริง หรือที่เรียกว่า Utility NFT เช่นการให้สิทธิประโยชน์ในการเข้าร่วมกิจกรรม สิทธิในการโหวตทิศทางของโครงการ หรือตัวอย่างในภาคเกษตร อย่างเช่นใบพันธุ์ประวัติควายไทย ในรูปแบบ NFT ที่ใช้เพื่อการตรวจสอบและบันทึกสายพันธุ์ทำให้ใบพันธุ์ประวัติมีความน่าเชื่อถือ เนื่องจากมันไม่สามารถปลอมแปลงได้นั่นเองค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตาม นักลงทุนควรจะศึกษาและประเมินความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของตนเอง รวมถึงสินทรัพย์ที่ต้องการจะลงทุนก่อนเสมอค่ะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงาน beartai BRIEF ด้วยนะคะ